สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสอนทำเว็บด้วย HTML นะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆได้เปิดโปรแกรม Notepad กันครับ เข้าไปที่ Start All Program Accessory นะครับ แล้วก็ Notepad ครับ Notepad เพื่อนๆคงจะนึกว่าเป็นแค่โปรแกรมจดบันทึกเฉยๆ มันสามารถทำเว็บได้ด้วยนะครับ แต่ในรูปแบบภาษา HTML HTML ต้องอธิบายก่อนนะว่ามันมีประเภท 2 ประเภทคือแท็กที่ต้องมีแท็กปิด แล้วก็แท็กที่ไม่ต้องมีแท็กปิดนะครับ เราวันนี้เราจะมาสอนแท็กพื้นฐานก่อนครับ ที่เราต้องเขียนทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนก่อนนะครับ แท็กแรก ht แท็กแรกนะครับ HTML แท็กที่เราต้องมีแท็กปิดด้วยนะครับ ก็ก๊อปมาก่อนเลย อย่าลืมนะครับ แท็กปิดต้องมีเครื่องหมาย slash ข้างหน้าแท็กนะครับ 2 แท็ก head นะครับ H E A D head นี่ก็แปลว่าหัวนะครับ ก็คือหัวเรื่องนะครับ หัวเรื่อง แท็ก head ก็ต้องมีแท็กเปิดและแท็กปิดเช่นเดียวกันนะครับ แท็กต่อไป title นะครับ title T I T L E title นี่ก็ต้องเป็นมีแท็กเปิดเช่นเดียวกัน แท็กปิดเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืม slash นะครับ แท็กต่อไป body body ครับ B O D Y นะครับ body ก็ต้องมีแท็กเปิดและแท็กปิดเช่นเดียวกันนะครับ แท็กปิดนะครับ จะต้องมีเครื่องหมายอย่างนี้ข้างหน้านะครับ อันที่2แท็กพื้นฐานของเรามี HTML head title body นะครับ 4 อันนี้จำไว้เลยนะครับ เพื่อนๆว่าเนี่ยในการเขียนแต่ละครั้งต้องเขียนอันนี้ก่อนเลยนะครับ อธิบายครับ HTML นี่ต้องมีอยู่แล้วครับ เป็นอันแรก head เพื่อนก็คือหัวนั่นเองนะครับ หัวในที่นี้หมายถึงหัวเรื่องนะครับ ผมก่อน หัวเรื่องนี่มันจะปรากฏตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดเว็บให้ดูนะครับ จะปรากฏอยู่ตรงที่นี่นะครับ ตรงแท็บนี่ครับ มันจะขึ้นชื่อ เราจะตั้ง มันจะอยู่ภายใต้ในแท็ก title นะครับ หัว title ก็เป็นชื่อนะครับ แล้วก็ใส่นี่ก่อนไปว่า HTML ตอนแรก ครับ แท็กต่อไป body ไว้ใส่เนื้อหาครับ บาบาบาครับ ผมจะใส่คำว่า ผมจะใส่คำว่า deck com โอเคครับ วิธีการ เราก็อธิบายได้แล้วนะครับ ต่อไปวิธีการเซฟนะครับ ให้เรากดที่ไฟล์ Save As นะครับ ถ้าเราเซฟเป็นธรรมดานะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแค่ข้อความธรรมดาครับ เราจะเซฟไว้หน้าจอเลย ตั้งชื่อว่า index นะครับ ผมจะตั้งชื่อ index นะครับ ต้องเติมว่าต้องอย่าลืมเด็ดขาดนะครับ .html กดเซฟครับ เพื่อนๆต้องสังเกตว่านะครับที่เนี่ย มันจะขึ้นว่า ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเปิดนะครับ รอสักครู่นะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมว่า คำว่า HTML ตอนแรกเนี่ย มันจะปรากฏที่แท็กนะครับ หมายความว่าเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ ภายใต้แท็ก title นะครับ แล้วมันจะไปโผล่ตรงข้างบนส่วนหัว ส่วนตรง body นะครับ มันจะปรากฏตรงภายในเนื้อหานะครับ แล้ววิธีการเซฟผมก็บอกไปแล้วครับ ส่วนวิธีการที่เราจะเปิดแก้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรากดที่ไฟล์เว็บของเราครับ กด คลิกขวา Open with Notepad ครับ เพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆก็สามารถกลับมาแก้ได้แล้ว ตอนหน้าครับ เราจะมาสอน ใส่เนื้อหากันนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ครับ ขอบคุณครับ